สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องมีเปียอาคาโก มื้อนี้เปียก็พาทุกคนมาให้อีกแล้วเนาะเพราะว่าตั้งแต่ซักเขาให้แล้วก็เปียก็บ่ได้พาทุกคนมาให้เนาะแล้วก็เปียก็บ่มีโอกาสได้มาอีกเนาะมื้อนี้ก็ ถือว่าดีใจเนาะที่ได้มาเพราะว่าตอนนี้ข้าวให้ของเฮาก็ ออกแล้วเนาะยาวซ้ำนี้เนาะ และก็ที่เปียพาทุกคนมาให้ในครั้งนี้ก็เพื่อว่าอยากให้ ทุกคนได้รู้จักกับฮีตของประเพณีของชนเผ่าอาคาตั้งแต่กี้แต่ก่อนเนาะจนฮอดปัจจุบันเขาเจ้าก็ยังเชื่อถือแล้วก็ปฏิบัติกันมาเนาะก็คือว่าการเลี้ยงผีไห้นั่นเองเนาะการเลี้ยงผีไห้ของชนเผ่าอาคาก็แต่ละปีก็ทุกทุกปีก็มีหลายเทื่อเนาะแต่ว่าเทื่อนี้ก็เป็นเทื่อทำอิฐเนาะสำหรับปีนี้เนาะภาษาคาก็เอิ้นว่ายะลอๆแต่ว่าภาษาลาวเปียก็บ่ฮู้ว่าเอิ้นแนวใดเนาะฮู้แต่ว่าการเลี้ยงผีไห้เท่านั้น <laughs> ตอนนี้ลุงก็เกียมจิเฮ็ดแล้วเนาะเป็นแนวไหนเฮาก็ไปติดตามรับชมนำกันเลยที่ผ่านไปในขั้นตอนเมื่อกี้ก็เอิ้นว่ายาปืนูเนาะทุกคน
嗯，
แต่ว่ายาปืนูยาล่อๆยาจิจ๋าในมื้อนี้หั่นก็ยามามื้อใดก็มาบ่ได้เนาะต้องเลือกมือดีของของครอบครัวเนาะมือดีของครอบครัวก็คือ ภายในครอบครัวหั่นน่ะบ่จะบ่มีมือเกิดของผู้ใดผู้หนึ่งเนาะคือชนเผ่าอาคาก็จินัดตั้งแต่โยฮาลาทาราลาวแช่มาย่อมโยก็คือแบบยาวๆไปจนครบฮอดอ่าสิบสองมื้อเนาะแต่ว่าสมมุติว่ามื้อนี้มื้อแช่เด้อเนาะแล้วก็คือครอบครัวเฮาครอบครัวเปียแล้วก็ครอบครัวลงผู้ยั่วเพิ่นปะรอนํกันหั่นน่ะจะบ่มีผู้ใดเกิดมือแช่แล้วก็ ถือว่าเป็นมือดีของครอบครัวเนาะฉะนั้นมื้อนี้ก็เป็นมือดีมืองามของครอบครัวเปียเนาะก็เลยว่ามาเฮ็ดยาล่อๆเนาะ การเฮ็ดยาล่อๆในครั้งนี้ก็ต้องจัดอยู่ไฮลงเท่านั้นเนาะอยู่ไฮเปียกับอยู่ไฮเอาก็มีแต่เฮ็ดยาปืนูเนาะเนื่องจากว่าเฮือนลงเนาะมีอภิปะหล่อเนาะอภิปะหล่อก็คือว่าเป็นบรรพบุรุษอันหนึ่งเนาะที่ชนเผ่าอาคานับถือแล้วก็เป็นห่วงแล้วก็ฮักหลายที่สุดเนาะแล้วก็คือลงกับเอาแล้วก็อีพอเนาะยังบ่ทั้งแยกเทื่อยังห่วมอันเดียวกันนั่นน่ะฉะนั้นยาลอๆก็ต้องจัดอยู่เฮือนเอออยู่ไฮลงเนาะ
当，做开了。
อ๋อ เขาก็กูเชียคาโรแกกูเนี่ยค้างอ่ะ มื้อนี้ก็เฮือนลงก็เอาไก่มาสี่โตเนาะแล้วก็ มาเฮ็ดพิธีกรรมก็คือมาเลี้ยงอยู่ไห้เนาะ อันนี้เอาเป็นว่าจอกเด้อเนาะอยู่หัน มีใส่อ่าใบพาสแลดแล้วก็ ใส่ซาเนาะน้ำสาเพื่อให้พ่อปู่ตายายเฮามากินแล้วก็ที่อาคาได้ปูพาสแลดตัวนี้ก็ย้อนว่าเขาเจ้าต้องใส่อยู่พี่เนาะคันบ่ปูก็บ่มีอันที่ใส่อันนี้มีเหล้ามีใบซา มีข้าวสารขิง แล้วก็มีหินปูนแด่เนาะ แล้วก็มีน้ำ ไก่ตัวนี้เนาะต้องเอาเฉพาะตัวแม่เนาะภาษาคาก็เอิ้นว่ามาเลี้ยงหอบหอบเพียฉางเนาะมาเลี้ยงอันน่ะ ตัวนี้เนาะตุบน้อยๆของ อาเถือดาเนาะ
个那么那家干那么些怕那个来好疲劳的，那么那个就做节目，他做他妈的那咋好那个个好疲劳的，那么那么个来带么来疼的，你好那比较你那现在比较那么那么个来带么来疼的个从菠萝和从塔罗的这个就做节目，他做他妈那个咋好那个那个咋你说啥好那个都你说么个那个。好疲劳嘞，他妈的个那么弄家干的那么些，怕那个好疲劳嘞的这个啊，就做节目，可做可忙那个咋好那个做来了，那个好疲劳嘞的这个， <clears throat> 挺比么好那个，好比牛逼家那个要到陪你那老来些来的这个好疲劳嘞他妈的。
ตอนนี้ซี้นไก่ก็สุกแล้วเนาะ แล้วก็ลงก็มาเลี้ยง เอ่อ คือพ่อปู่ตายายของเฮาอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ตอนซี้นสุก
เจียมปืนอ่ะ
อา当头还来睡觉。
我别当初了，就这个业务不长了，要拉卡了，不做卡。
哦。
妈妈多个，家当一得了还，这么做卡娘，
เจียมาแต่个啊个啦。
这么有钱我们就我就叫。
อ๋อ ลงว่าคือไก่ที่เลี้ยงอยู่พี่ก็ต้องเอาไก่แม่แล้วก็ต้องใหญ่แท้ๆเนาะ คันบ่ซั้นนี่ขนมันสั้นน่ะ ขนมันสั้นแล้วก็อัดโตอ่าจอกเหล้าจอกเอ่อผ้าสแลบแม่นหยังหั้นบ่ได้เนาะ แล้วก็ต้องเอาแต่ไก่ตัวใหญ่เนาะจะได้เลี้ยง ว่าภาษาข่าก็เอิ้นว่ายีบายาอูบ่ช้างแต่ขาเนาะ อันนี้ลงก็อาเพโลจะเจอให้อ่าพ่อปู่ตายายเนาะ
嘿，个。生活呢比较，上面比较好，没得个，好疲劳的，没得个，那么那家干那么些，旁那个好疲劳的，没得就做就么，他做他妈那个咋个那到来了，个好疲劳的，没得个就做就么，他做他妈那个咋个那到来了，个我要当朋友当你妈把你这个，那那的没得嘛去的，那没得你凭那个。那那还比没比家里了那些的没那个那么那家干的那么些，旁那个。好疲劳嘞，他妈的个那天嘛好呢，还比没比家的，我要到他那个生活呢比较好，那你上面比较好，没得嘛，个来来带没来来他个的，个就做就么，他做他妈那咋个那到来我来心里的。
อันนี้ก็จะเป็นไข่ไก่เนาะ ที่ห่อกับข้าวเหนียวมาตั้งแต่อยู่เรือนเนาะอันนี้นะ อันนี้เอิ้นว่าหอพีกะอูเนาะ การเลี้ยงอยู่หอพีกะช้างอยู่บ่อนนี้หั้นก็
哎，他比没比家的，我要到他的那个。
คืออาเถือดาของเฮาเท่านั้นเนาะที่มากินได้
好比我干没得个，自己没他做他妈那个那到了，我皮老的，我皮白什么的，个还我皮白什么的，我菠萝还是塔罗的这个，我皮我个那哈比木比家的，就是就没看这看嘛那个那到了，我皮老的。
อยู่บ่อนนี้เนาะ หาไปเดมา เอาถึงแค่เมียเดี๋ยวเลยอันนี้ป้าเด้อเนาะเราไปเสียหญ้าอยู่สวนสาลีมาเนาะอยู่แคมป์ไฮ โอ้อากาศมื้อนี้ก็ คือแต่ฝนจิตกแล้วค่ะบ่ตกเนาะแบบ แบบอ่าเย็นๆอยู่หั่นน่ะ <laughs> ดีมากเลยทุกคน โอ้โห ผักของเฮางามแฮงเนาะ ตอนนี้ ไป เอา ไข่อีกอันหนึงเนาะ อันนี้เอิ้นว่าไข่ให้จอมปวด เอิ้นว่าให้จับปูมากินเนาะ
哎，那个。这不我白么的个哈比木比家的的，我要当拍的比，那你自己没看做看嘛呢，然后呢到那个这不我白么的，我皮老的这不我白的么的个哈比木比家的，就自己没看做看嘛呢，然后呢到了，说菠萝和说塔罗这个这不白的么的。
ไข่ ที่ไป เลี้ยงอยู่จอมปลวกท่านก็มีแต่ปูกับยาเนาะที่กินได้คือเด็กน้อยของคือเฮาสิบ่สามารถกินได้เนาะมีแต่ปูกับยาฉะนั้นต้องเอาไปเฮือนเนาะมื้อแลงให้ปูกับยากินเนาะ เออ อันนี้เอิ้นว่าจิบายาอูเนาะ <laughs> จิให้อัคคาโอกินเด้อ <laughs> ฮิตของก็หลายอย่างเนาะภายในมื้อนี้ก็เปียจื้อบ่ได้เลยเนาะ <laughs> ตอนยังน้อยเปียก็มาแต่ว่าเปียจื้อบ่ได้ แฮง
อาคาโอ จิบะจิบะซาลาเด้ก็ตั้งแต่มาเสือเด้ อันนั้นเรา
ๆสู้หลังกูเลยสามเทื่อเนาะจะได้เอิ้นสามเทื่อ
อาคาโอ จิบะจิบะซาลาเด้ก็ตั้งแต่มาเสือเด้
เออแกเตี๋ยวมันก็
อาคาโอจิบะจิบะซาลาเด้ก็ตั้งแต่มาเสือเด้
ที่น้องชายเอิ้นตัวนี้ก็น่าจิเอิ้นพวกผีไห้ผีผีต้นไม้ผีแม่นหยังต่างๆหั้นน่ะที่จิเอิ้นแบบอยู่ไกลๆแล้วก็ให้มันได้ยินเนาะฉะนั้นต้องเว้าแฮงๆสามเทื่อเนาะว่าอะคาเขาเอ้ยจิปะจิเปซาลาวเดแบบประมาณนี้เนาะให้มากินตัวนี้หั้นนะ <laughs> ต้องกินนะพิโรจ้าแล้วก็ กินข้าวอีกเทื่อนึงเนาะจะได้กินข้าวอีกแล้วก็ ผัดเสร็จแล้วจ้าเนาะ มีชิ้นไก่แล้วก็มีไข่เลยเนาะ อืมแซ่บหลาย อันนี้ไก่ผู้ไก่แม่เนาะคู่หนึ่งเนาะอันนี้จิไปเลี้ยงอยู่แคมป์ไฮเนาะภาษาอาข่าก็เอิ้นว่ายาเจจ้ะตอนนี้ลงก็ไปแล้วเปียก็จิเอาจิจับตัวไก่นี่ไปให้ลงเนาะนี่ตอนนี้ลงไปฮอดโพ้นแล้วเนาะต้องไปเลี้ยงอยู่แคมป์ไฮเนาะ ในตอนนี้เนาะลงก็กำลังเฮ็ดพาข้าวให้เอ่อให้ผีต่างๆที่อยู่ไฮเนาะเพราะว่าบ่แม่นอภิดาแล้วเด้อเนาะเปียจิใช้คำว่าผีเพราะว่าเป็นวิญญาณของคนเฮาที่ตายอยู่ในป่าหรือว่าเป็นวิญญาณของสัตว์ตัวสัตว์เนาะเช่นว่าตัวหมีบ่ตัวกวางตัวฟางมีหยังต่างๆประเภทสัตว์ใหญ่หั้นน่ะที่ตายแล้วยังมีวิญญาณหั้นน่ะอ่าให้เขาเจ้ามากินอยู่พาข้าวตัวนี้เนาะแล้วก็จะบ่ให้เขาเจ้ามาทำลายผลปลูกของเฮาเนาะก็เลยว่าต้องเฮ็ดพาข้าวให้แล้วก็ เอ่อไก่สองตัวเนาะตัวผู้ตัวแม่ คู่หนึ่งเนาะ อันนี้ก็คือว่ายาเจจ๋าเนาะ มันเป็นแคมป์ไฮเนาะอยู่เทิงก็เป็นทางแล้วก็อันนี้เป็นของเขาเนาะแล้วก็อยู่บอนนี้ก็เป็นแคมป์ไฮของลงเลยเนาะตั้งแต่อยู่พี่ลงไปก็เป็นไฮเนาะนี่ตู้อยู่พ้นเนาะอยู่ลงพ้นเนาะ ไก่สองตัวที่เฮาอ่าเลี้ยงยาเจจ๋าตัวนี้ก็ บ่ดีเอาไปอยู่เรือนเนาะต้องกินหมดเนาะบ่ว่าแต่ข้าวบ่ว่าแต่ซีนแม่นหยังเราก็ต้องกินให้มันหมดเนาะ ห่อแต่ละห่อก็มีสา มีหินปูน มีข้าวสาร มีขิง คือกับอยู่ยะลอลออยู่ลมหั้นเนาะ คือกันเลย คันได้หั้นก็ต้องเฮ็ดเอ่อเก้าอันเนาะแต่ละเทื่อ หนึ่งสองสามจนฮอดเก้าเนาะ แต่ลงจับได้เนาะแต่ว่าเปียก็มีแต่เบิ่งเท่านั้นหั้นนะมีแต่เฮ็ดเวียกช่วยอย่างอื่นเนาะ หลายๆคนเบิ่งว่าอาข่านี่ฮักผู้ชายหลายเนาะที่จริงผู้อ่าพ่อแม่ก็ฮักผู้หญิงคือกันแต่ว่าจำเป็นต้องมีผู้ชายหั้นเนาะญ้อนว่าผู้หญิงจับหรือว่าผู้หญิงเฮ็ดฮีตคองบ่ได้เนาะ เวลาเฮ็ดฮีของต่างๆอาข่าก็ต้องเอาน้ำเอาบวงแล้วก็หดน้ำอยู่ขาอยู่เอวอยู่หัวตัวละสามเทื่อสามเทื่ออันนี้เอิ้นว่าคือหลายแฉเนาะภาษาอาข่านะ
เอ้个。么能家干那么些，怕那个也在家么那一走的嘛，他走看嘛那个咋个那个到那个，我拉起来了么的也在拉了么那个，上面上还旁边嘛，上面上路了我那像，个这不可趟那个铁老脚那和个道行那和个拉那下个咱那有个一走的嘛，他走看嘛那个咋个那个到拉下了么那个。那那你后那提交后你那现在提交后什么的没个来来带没来谈个的这边的就是就的毛大的个，
น้อยมาจากเงาหลองทอ
也在乱了嘛那个来还比我们家来乱了嘛的，我呀我打拍的我当年嘛把你这个，
อ่ะเธอมาพาดูยาแหละ อ่าเหมือนเราตังเลยหรอ
还比我们家来乱来起来的嘛那个也在家了嘛那个那就做的嘛，他做看嘛那个咋个那个到来
อ่ะ 爸爸我带对对，吃药带的，哎。
个，我拉起来的嘛那个票嘛的做那在家里的的。那就做的嘛，他做看嘛那个咋个那个到来，
<laughs> มั่ว
你后那比较那现在比较没个来来带没来到的这个了。
มั่ว มาทุญาอย่างนั้นแต่นะทุญาละชอบไทย อันนี้ก็คือตอนซินบสุกเถื่อเนาะเอาขนไก่มากินเจ้าน้อยซินสุกแล้วก็มาเลี้ยงอีเถื่อที่สองเนาะคือกับตัวยุโรปเนาะ ตอนนี้ซินไก่สุกแล้วเนาะก็เลยว่าต้อง ไปเลี้ยงอีกเทื่อนึงอยู่แคมป์ไฮเนาะ ที่จริงก็แต่กี้หั่นน่ะ บ่ได้บ่ดีเอามาแต่ง YouTube เนาะ แต่ว่า แต่กี้ตอน ตอนเปียบ่เกิดเทื่อหั่นน่ะตอนอีพอกับลุงยังน้อยเนาะแล้วก็มีปีหนึ่งที่ปู่กับย่า พาลูกไปเลี้ยง ไปเลี้ยงอ่า แคมป์ไฮนี่แหละเนาะไปเลี้ยงแคมป์ไฮแล้วก็ฝนตก ฝนตกยังบ่พอแบบ ฟ้าลมแฮงหั่นน่ะ แต่งกินก็บ่ได้ กินอยู่แคมป์ไฮก็บ่ได้เนาะก็เลยว่าต้องมาแต่ง YouTube แล้วก็ มากิน YouTube ตั้งแต่ปีนั้นมาก็ครอบครัวเปียก็ เปลี่ยน จาก อยู่แคมป์ไฮเนาะมาแต่งกิน YouTube เนาะก็เลยว่าสบายน้อยนึงมีแต่ เวลาฮ้อนยังเลี้ยงเนาะก็ไปเลี้ยงอยู่แคมป์ไฮแล้วก็คนเฮาก็สามารถกินได้ YouTube เนาะ แต่ว่าบางครอบครัวนี่ยังถืออยู่ได้เนาะ บางครอบครัวเขาเจ้าบ่ดีมาแต่งกิน YouTube เนาะต้องกินอยู่แคมป์ไฮฝนตกฟ้าแดดซ้ำใดก็ต้องตากแดดแต่งกินอยู่แคมป์ไฮเนาะ ไปเด้อ โอ้ โอ้ ทุกคนเนาะบ่ธรรมดาจะแม่นไปเอาอยู่ไสบ่ฮู้เนาะ อันนี้คนใบ้เนาะเว้าบ่ได้แต่ว่าเรามันมันเนาะพี่น้องกันเนาะ ตอนนี้เราจิไปตั้งลบไก่อยู่ อยู่ตูบหั้นเนาะนี่ตูบเราแม่นตัวนี้เนาะ เหมาะกับของลุงเนาะเราจิไปตั้งลบไก่ แต่ว่าเฮาเว้าก็เราก็เว้านำบ่ได้แต่ว่าเราเป็นคนฉลาดเราก็ เอ่อเฮาเว้าหยังเราก็เข้าใจเนาะแต่ว่าเราบ่สั่งเว้าแล้วก็มันมัน
那么那也干么些方面个，也这种啊这个时候呢，就叫你现在就叫的么的么个也个么呢，他个这这个也就这这这么大个，就这就么看这看嘛那个然后那个个个老那些人么那个那个，三那三好那就三那三个我妈咪我一下个。然后这一年个那自己么看这个嘛那个然后那个个老一些人么呢也在家里么那个好比么比较的。
หลังจากเราไปเลี้ยงอยู่แคมป์ไฮเนาะตอนนี้เราก็กลับมากินหาเพลอจ้าแล้วก็กินข้าวอยู่พี่เนาะ <laughs> จะได้กินอาเพลอจ้าเนาะ
哦，
อืม
没
ตอนนี้อีแม่ก็มาเนาะมื้อเช้าอีแม่ก็ไปเสียหญ้าสวนสาลีเนาะมื้อนี้มื้อคารามเสียหญ้าให้บ่ได้พอดีป้าก็กำลังมาเราก็ไปเสียหญ้าสวนสาลีคือกันเนาะ
哎了，你也
อันนี้บ่มีไข่เนาะมีแต่ซี้นไก่กับข้าว อันนี้เอิ้นว่าเพลอจ้าเด้อแล้วก็ซี้นไก่ที่อยู่พี่หั่นน่ะเฮาจะบ่ดีเอากลับบ้านเนาะ หลายส่ำใดต้องกินหมดเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็หลายคนน่าสิบ่พอ <laughs> ยอก <laughs> พอดีเนาะ กำลังกินข้าวเนาะ ในขณะนี้เราก็ได้กินข้าวแล้วแล้วเนาะต่อไปเราก็มีแต่จิเอาตะแลวภาษาลาวก็น่าจิเอิจิเอิ้นตะแลวเนาะแต่ว่าภาษาข่าก็เอิ้นว่าตะแลเนาะจิไปปรับใส่อยู่บอนเบื้อหนึ่งก็บอนเฮาเลี้ยงยาจิจาเนาะแล้วก็อ่ามีสองอันเนาะอันที่สองก็คือจิไปปรับอยู่ลงเนาะบอนใส่แดงที่เอ่อเขาเจ้าบอนใส่แดงของเขาเจ้าเนาะแล้วก็ที่เผาอาคาจิไปปรับตะแล้วนี่ก็เพื่อป้องกัน เข้าให้ของเฮาเนาะเพื่อบ่ให้เอ่อสัตว์ร้ายๆหรือว่าแนวอื่นหนูแม่นหยังฮอกแม่นหยังหรือว่า เอ่อวิญญาณของสัตว์ป่าหรือว่าอื่นๆเนาะที่จะมาทำลายข้าวไร่ของเฮาก็ในเมื่อเขาเจ้าเห็นตัดแล้วนี่ก็เขาเจ้าจิย้านเนาะแล้วก็บ่จะบ่เข้ามาอยู่ไร่เฮาฉะนั้นเพื่อป้องกันผลปลูกของเฮาเนาะต้อง เอ่อต้องปรับใส่บ่อนที่หนึ่งก็คือยาเจเนาะแล้วก็บ่อนที่สองก็คือใส่แดงเขาเจ้าเนาะ พิธีกรรมต่างๆในการยะล้อๆของชนเผ่าอาข่าก็หมดเพียงเท่านี้เนาะต่อไปก็คือครอบครัวเปียก็บ่ดีเสียหญ้าให้บ่ดีเฮ็ดหยังแล้วเนาะแต่ว่าสวนแท้ก็บ่เป็นหยังคือสวนสาลีบ่สวนมะถั่วดินบ่แท้ก็เฮาเสียหญ้าเสียหยังก็บ่เป็นหยังเนาะแต่ว่าคือก่อนจิกลับบ้านหั้นน่ะ เปียก็อย่ามาเบิ่งสวนสาลีเนาะบ่อนที่เปียพาทุกคนไปใส่กับดักอ่าตัวตูนหั้นน่ะแล้วก็ตอนนี้เปียก็มาฮอดอยู่สวนสาลีแล้วเพราะว่าบ่อนสวนสาลีนี่กับไฮลงก็ใกล้ๆกันเนาะก็เลยว่าแวะมาหาสวนสาลี เพื่ออย่าให้ เอฟ ซี ทุกคนเอ่อได้เบิ่งเปียใหญ่ส่ำใดเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็ใหญ่แล้วเนาะหญ้าก็ตึบสาลีก็งามเดี๋ยวเปียสิพาทุกคนเบิ่ง
ไม่ได้ปลาไม่พ้นฟิว
จักหน่อยเปียก็จิกลับบ้านแล้วเนาะคลิปนี้เปียขอลาไปก่อนเนาะพบกันในคลิปต่อไปทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เปียได้เด้อขอบใจหลายๆบ๊ายบาย